นักดิ้นทั้งหลายนักแดนหรือใครอยากเชิญเลยนะครับเชิญครับ
อยากจะบอกนิดนะคะว่าจะเห็นชุดที่อาจารย์ใส่ไหมยังไงก็ตามจะไม่ได้ทิ้งสีแดงนะคะไปสอนหนังสือก็จะมีสีแดงอยู่ประจำเพราะว่าเรายังไม่ได้เลิกในการเรื่องของการต่อสู้นะคะเรายังเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่เสมอไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะคะ เดี๋ยวขอเล่านิดนะก่อนร้องเพลงจนนักศึกษาประเมินอาจารย์มาอาจารย์เพิ่งอ่านแล้วเป็นช็อกนิดนึงเพราะนักศึกษาบอกว่าให้อาจารย์ตุ้มหยุดพูดเรื่องการเมืองได้แล้ว นะคะนักศึกษาเขียนมาให้อาจารย์ในแบบนี้เป็นการประเมินผลการสอนนะคะซึ่งอาจารย์เมื่อวานนี้อาจารย์สอนอีกอีกชั้นหนึ่งนะอาจารย์ก็เลยถือโอกาสบอกนักศึกษาทุกคนที่เรียนอยู่เลยว่าอาจารย์ขอโทษละกันที่อาจารย์บางครั้งต้องพูดการเมืองมากนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราเป็นนักศึกษานะคะพี่น้องเขาถามหานักศึกษาอาจารย์ก็เลยอดไม่ได้จะต้องมาเล่าให้ฟังจะต้องพูดเรื่องการเมืองในเรื่องที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นจริงแล้วอาจารย์ยอมทุกอย่างนะคะถูกไล่ออกอาจารย์ก็ยอมแต่ว่าอยากถูกไล่ออกเพราะว่าทำผิดจากที่ว่าเราทำให้เห็นว่าเราต่อสู้เพื่อคนเสื้อแดงแต่ไม่อยากโดนไล่ออกเพราะเราไม่ไปสอนหนังสืออย่างเงี้ยนะคะทำให้อาจารย์ไม่ได้มาที่นี่เลยนะคะเพราะนั้นเข้าใจนะคะเข้าใจไหม แต่นะคะยังไงก็ตามจันหวานก็มานะคะจันตุ้มจันหวานเนี่ยเราก็จะมาเป็นตัวแทนซึ่งกันและกันนะคะวันนี้อาจารย์หวานเขาสอนทั้งวันมาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ตุ้มก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเองนะคะขอร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงเพลงที่เราร้องมาตลอดเวลานะคะและเป็นสิ่งที่อาจารย์ตุ้มอาจารย์หวาน ได้ทำมาตลอดคือต้องการความเป็นธรรมนะคะจะร้องเพลงเรื่องของความเป็นธรรมให้ฟังนะคะเดี๋ยวใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะเสียงไม่ค่อยดี ความเป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรม สังคมอยู่ได้อย่างไร เมื่อตราชู อ่อนไหวและพลังไพร โอ้หนอเมืองไทย ใหญ่ไม่มีกฎเกณฑ์ ขาวเป็นดำอายุติธรรม มากมายหลายเหตุให้เห็น ใช้ ตราชู ประหัตประหารก่อเวร ประชาลำเค็ญ เพราะไรเกณฑ์กติกา เมื่อ ไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังฟ้าฟ้าไร้ดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความ มเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม ค้ำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ความทองของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรมขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตนะคะคงไม่ได้อยู่เจอเพราะจะต้องรีบไปธรรมศาสตร์นะคะทิ้งมาจากธรรมศาสตร์ไปซื้อกล้วยปิ้งมาให้กินนี่แหละจากธรรมศาสตร์แล้วก็รีบกลับมานะคะ โอกาสหน้าจะจะมาอีกนะคะอย่าลืมนะที่อาจารย์บอกอยู่อย่างมีความสุขให้ได้ปรับตัวให้ได้นะคะเพราะว่านะคะแสงสว่างกำลังจะเปิดให้เราแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ออกไปนะคะ เราพยายามต่อสู้ทุกอย่างและเราจะต้องพูดยืนหยัดนะคะว่าเราขอเรียกร้องนปชนะคะ ให้ต่อสู้เพื่อทุกคนที่อยู่ที่นี่ค่ะนะคะ คอยดูอาจารย์นะที่นี่ความจริงนะคะ
อาจารย์จะไปเข้าห้องอัดใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวไปสอนหนังสือไปสอนหนังสือ นะคะแล้วตอนนี้นะบอกอีกนิดนึงว่าตอนนี้นะคะอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวายเวลาไปไหนเวลาเขาบอกว่าช่วยร้องเพลงหน่อยนะคะเพลงนี้แหละค่ะที่เราเอาไปร้องเขาไม่มีโน้ตให้เราเลยนะเพราะว่าไม่มีใครทำคาราโอเกะตรงนี้ไว้นะคะเราร้องเราก็จะพูดถึงว่าพี่น้องการเมืองของเราที่ติดคุกอยู่นะคะเราพูดตลอดเวลาทุกครั้งที่ไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้รู้นะ ทุกคนห่วงใย แต่เราต้องช่วยตัวเราเองก่อนช่วยตัวเองให้อยู่อย่างอยู่ได้และมีความสุขอย่าฆ่าตัวตายถ้าฆ่าตัวตายไปพวกมันจะดีใจมันไม่ต้องมาเสีย sniper ฆ่าเรานะ เพราะนั้นอยู่อย่างมีความสุขให้ได้มีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีด้วยค่ะ
จะร้องเลยหรือเปล่าคะ กลางกลางว่ากว่า ค่ะ ติดคอหนูถือไม้ไม่ห่างเลยค่ะแม่ ห่วงไม้นะคะห้ามค่ะห้าม ห้ามค่ะ
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้า นาสไนเปอร์มาจากจังหวัดมหาสารคามพ่อแม่เพชรประกายแสงค่ะกาสิมาสร้างความสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้องให้ฟังนะ ขอเสียงคนที่รักพี่เก่งหนูนะ หนูรักพี่น้องเสื้อแดงทุกท่านนะคะมาวันนี้มาสร้างความสนุกสนานให้พี่น้องฟังเพลงของพี่เพชรประกายแสงนะคะนางสไนเปอร์มาจากจังหวัดมหาสารคามค่ะพร้อมพี่เพชรประกายแสงมาจากจากจังหวัดเลยค่ะ
ครับ จบไปแล้วจากนางเสด็จไป ขอคารวะพี่น้องคนแสดงผู้รักความจริงและความเป็นธรรมนะครับเนาะเมื่อนี้เพชรประกายแสงศิลปินคนปลดแอกประเทศไทยได้รับเกียรติจากคุณพี่สองสิงห์ให้มาร่วมให้กำลังใจพี่น้องคนแสดงที่ถูกคุมขังนะครับเนาะมิฉะนั้นเฮามาเมื่อนี้มาด้วยใจนะครับเนาะขอเสียงคนที่บริจาคผมมาเองนะครับ ใครขัดใจประชาชนพี่น้องฟังเพลงนี้แล้วสิตาเสียบางนะครับพี่น้องพร้อมสิมวนเลยไปครับ
อายามา
ถ้าพร้อมสิมวนแล้วเปิดมาเลย
แค่นี้มาหน่อยหนึ่งถอยหลังขึ้น
เปิดหน้ามาเป็น เพลงที่หนึ่งนะฮะ ครับเรายังไม่รับความเป็นธรรมยังปลดแอกไม่ได้นะฮะ
เทวดาขัดใจคนไทยตาส
เพราะ เอาขอเสียงอีกสักครั้งเลย อาจจะบอกมา เสื้อแดงผ่านฟ้าราชประสงค์เริ่มต้นชุมนุมมีนาเมษายน คึดหอ เสื้อแดงทุกทุกคนที่เคยเข้ารวมเรียกประชาธิปไตย เสแดงท่านถูกยิงตายผมยังจำได้ที่ราชประสงค์ สัญลักษณ์นายพลคนซื่อตรงที่เคยเข้ารวมเรียกประชาธิปไตย ปักใดนอ เป็นคนสั่งคามันมาสัวเสมอช่างโหดร้ายเหลือเกิน ความจริงเขานั้นแกล้งทำมันโหดร้ายเหลือเกินไรมนุษย์สัจธรรม โหดร้ายเหลือเกิน ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก รำบันไหลคนแสดงคือเก่ารำบันไหลคนแสดงคือเก่าเลยมานั่งตกเต่าอะไรเจ้าหมูเฮาอยู่พันฟ้าน้ำตาเลียนเป็นหมื่นแถวมาชุมนุมต่างคำลงใดแม่นบักใดมาเข็นมาท่า บักใดมาเข็นมาท่าใดแต่ใส่เสื้อแดงอะไรเจ้าอะไรคำคิดถึงคำเก่าเอาแก่นำเจ้าสุญญเราบอกย้ำให้หากแข่งกันหากเข้ามาสลายให้เกาะผลกันไว้ มอบดอกไม้หากันแทงกัน คนเสื้อแดงมั่นใจอุดม การท่านทักษิณตนอินเรามาชาวไทยทั่วลาอินพรหมเป็นพยาน รักทักษิณรักด้วยใจที่สุด รักความจริงจริงพูดฉันรักประชาธิปไตย ปีนี้ละเสื้อแดงเบ่งบานเชิญมาร่วมงานเพื่อประชาธิปไตย คนเสื้อแดงกลับมาอีกครั้งมารวมพลังกันอีกละนอ มาเริ่มต้นใหม่ประชาธิปไตยที่เฝ้ารอคนเสื้อแดงนั้นนอยังแข็งแกร่งและเหมือนเดิม ขอเสียงหน่อย ยังค่อยพาทักษิณมาคือเก่ายังค่อยพาทักษิณมาคือเก่าได้แต่จมแต่เบาไผ่ว่าบ้าบ่สนหนีบ่พ้นหากเป็นคนจริงรัฐบาลน่ะลิงโอผีสิงทางนั้น เนวินอยากให้เราปองดองคำว่าปองดองคือไม่เอาอีกแล้ว ไอ้มัดไอ้พงไอ้เพเป็นผู้สั่งการคือไม่เอาอีกแล้วไอ้ฆาตกรฆ่าประชาชนไม่เอาอีกแล้ว ระวังทักษิณท่านกลับ รับรองติดคุกทุกโทษสั่งไล่รัฐบาลชุดเล็ก ที่แท้ตั้งแต่คุยโหแล้วครับเทวดาขัดขวางโอ้ยคนเสื้อแดงตาสว่างแล้วคนไทยตาสว่างแล้ว ขอเสียงพี่น้องที่ตาสว่างหน่อยครับ สุดยอดฮะ มึงตายแท้แล้วบัดนี้ สวดสวดในคนที่ตาสว่างนะครับ ครับจบลงไปแล้วผลงานเพลงใครขัดใจประชาชนนะครับเนาะฟังเสียงจากคนแดนไกลขอเสียงจากคนแดนไกลนะครับ เชอะเชอะเชอะ อาฮอนละฮอนดาวละดาว ขอเสียงอีกสักครั้งหน่อย ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ไว้วางใจใส่คะแนนเท ขอบคุณคนเสื้อแดงทั่วไทยคนที่อยู่แดนไกลก็ฝากขอบคุณ มา เด้อ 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 ขอเสียงคนที่สิรวยนะครับ รวยแท้บาดเด้อ โอ้ยได้นอได้นอพ่อจบสิ้นกนับคะแนนเลือกตั้งครั้งใหญ่พ่อจบสิ้นกนับคะแนนเลือกตั้งครั้งใหญ่พี่น้องเสียแดงพี่น้องรักยาโฮห้องส่งเสียงดังเสีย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 งส่งให้ยกประชาชนทั้งหลายส่งเสียงดังต่อ พี่น้องเสื้อแดงทั่วไทยต่างก็ดีใจดีใจมากล้นที่ได้ คะแนนท่วมท้น นี่แหละคือหัวใจประชาชนที่ให้คะแนนมากล้นขอบคุณทุกๆคนขอขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอบ กลุ่มคนทันประชาชนทั้งหลายเสือแดงยิ่งใหญ่กลุ่มคนทันประชาชนทั้งหลายเสือแดงยิ่งใหญ่ชาวบ้านหลักหญ้าเหนือยิ่งสิ่งใดยิ่งอยู่ไกล อยู่ไกลยิ่งหักสุดใจบ่มีไผงามปัดและเก่งถึงแดงแท้ เข้ามาแก่มาสันของกาลชาวบ้านบางทีเข้ามาแก่มาสันของกาลชาวบ้านบางทีหนึ่งนารีนายกเพื่อนโอดีแท้แน่นอนความเดือดร้อนเดือดร้อนเจ็บปวดเท่าไทยกาสีเบาบางไฟแน่นอนเด้อขาด บ้านรากยารากดินคนชื่อทักษิณห่วงใยยิ่งนัก ยิ่งรักคือนายกคนต่อไป ยิ่งรักคือนายกที่ถูกใจ ขอบคุณเสื้อแดงที่ไว้วางใจ ขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวเสื้อแดงทุกท่านนะฮะทุกจังหวัดฮะที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันให้กำลังใจนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ฮะขอเสียงนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ สุดยอดครับ ถึงจะติดตารางก็ติดเท่มันท่านทักษิณพูดเนี่ย
โลหนึ่งสองโล
นี่
โลหนึ่งสองสามสี่
สุดยอดครับ ตัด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  ตีตลีตีเยอะ อยากกินให้นี่เอาอยากมาให้ลูกเองครับพี่น้องฮะ
ตกลงกี่เพลงดีครับ ตกลงกี่เพลงครับสามนะ
โอ้ยเนอ คนเสื้อแดงถูกใส่ร้าย เนอ เจ็บปวดร้าวเนอมือคนเสื้อแดง รัฐบาลมันหักมากกำแหงแค่แดงมาขอลอง ยา อีปอป่ามันเครื่องว่าคนเสื้อแดงสีลมเจ้าบ่ได้แพ้ แม่นเจ้าของเด้อ คนเสื้อแดงเออ ที่รังคอยทำไม ขอเสียงนะฮะไม่ได้ยินเสียงนะฮะ เลย ฮะ ก็กลั้นมานานมันทรมานชีวิตชาวไทยหนักน้อย
คนร้องเพลงเพราะๆก็ไม่สนุกเท่านั้นเองเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เอาจ้าเสียแล้วกันหน่อยเพชรนะ สร้างเป็นความเคียงเสียงเขากับบอกพี่น้องฟังสักก่อนมาก ไม่หมดนี่แล้ว ไม่มันไม่ได้ เอ้า ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพูดอีสานพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพอาจจะไม่ได้ฟังไม่เข้าใจนะคะอย่างนั้นนางสไนเปอร์ขอพูดเป็นภาคกลางให้ฟังกันแล้วกันนะคะ ค่ะทำไมพี่เพชรประกายแสงถึงต้องใส่แอกอยู่ในคอตลอดเวลานะคะ นางสไนเปอร์ก็อยากให้พี่เพชรประกายแสงพูดให้พี่น้องฟังหน่อย ว่าทำไมเขาต้องสวมชุดแบบนี้และทำไมเขาต้องแต่งในชุดแบบนี้พี่น้องเสื้อแดงอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังก็มีนะพี่เพชรนะ
เลย เดี๋ยวพอ ไม่เป็นไรฮะ เลยเป็นไง ได้ยินไหมฮะ อะไร
ฮัลโหล ครับพอดีมันเกิด อ่า คล้ายๆว่ามันยังไม่ไม่สะดวกนะครับ ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่ามัน ใช้เสียงไม่ได้ตอนนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พอเราเราเล่นมันคงจะดังเกินพอดังเกินเขาก็เป็นอย่างนี้ ต้องเข้าใจนะครับว่าตรงนี้มันสถานที่ราชการนะครับ และเมื่อ มันไม่สะดวก เราก็ต้องหยุดนะครับเพราะนั้นก็ต้อง ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มา มาช่วยกัน มาเยี่ยม ผู้ที่ ถูกกักกักขังอยู่ในนี้นะครับเราว่าเราถือว่าพวกเราไม่ใช่นักโทษนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอว่าเราเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลากันเรียบร้อยได้ได้เยี่ยมได้แล้วกันเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตว่าวันนี้หยุดใช้เสียงแค่นี้นะครับเพราะว่าทางฝ่าย ในเขา เขาติดต่อมาว่าให้ระงับก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ระงับด้วยความยินดีโดยไม่โกรธนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะหนูขอพูดนิดนึงหน่อยนะคะขออนุญาตนะคะทุกท่านด้วยนะคะเนื่องด้วยว่านางสไนเปอร์เดินทางมาตั้งไกลขอเวลาสักเพียงห้านาทีเท่านั้นแหละค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะจะไม่พูดมากนะคะจะขอแนะนำนิดนึงค่ะคือทำไมนางสไนเปอร์กับเพชรประกายแสงต้องแต่งตัวอย่างนี้นะคะเดินทางทั่วไทยก็จะอยู่ในชุดนี้นะคะทำไมเขาถึงใช้เครื่องพันนาการในการที่ต้อง ปลดแอกหรือยังอะไรประมาณนี้พูดให้พี่น้องฟังนิดนึงหน่อยพี่เพชรพี่น้องถามมา
คอยลงหน้าลงหลังเลย ครับบ่เป็นไรครับฟังผู้เข้าใจก็เข้าใจพี่น้องชาวไทยก็เข้าใจเหมือนเดิมแหละเนาะ ที่อยู่ข้อผมนี่คือแอกครับพี่น้อง แอก สมัยก่อนคือทำไรทำนาต้องเอาแอกนี่บังคับควายนะฮะ ข่าวนี่คือพันธนาการนะ พวกข่าวภาษาบ้านเขาเรียกว่าข่าวหรือเสียกนะครับเนาะ มัดข่าวจองใส่ไถเพื่อบังคับให้ควายไถนาพวกเรา แต่เดี๋ยวนี้ ควายไม่ได้บังคับแล้ว อ่าก็เหมือนพวกเราเดี๋ยวนี้แหละคือใครปลดแอกให้ควายก็คือพวก ไม่ใช่อมาตย์นะฮะคือพวกประเทศญี่ปุ่นนะปลดแอกให้สัตว์นะฮะแต่เขาไม่ได้บังคับสัตว์แล้วแต่มาบังคับพี่น้องชาวไทยเราฮะ มิฉะนั้น ก็เปรียบเสมือนกับเราเลือกตั้งแล้วได้เป็นประชาธิปไตยแล้วแต่ยังไม่ ยังไม่ได้ปลดแอกหรือยังไม่ได้พ้นจากการกดขี่และข่มเหง ยังไม่ได้ปลดแอกก็เหมือน ถ้าอยากปลดพี่น้อง ต้องช่วยกันนะฮะ ไม่ใช่ช่วยแต่คนเสื้อแดงนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยด้วยนะฮะ คนเสื้อแดงกระชากลงพวกที่มีความรู้กระชากขึ้นฮะสู้ไปกราบไปไม่มีทางฮะ ไม่ใช่ว่าคนเสื้อแดงไม่มีความรู้นะฮะ คนเสื้อแดงมีความรู้กว่าผู้ ตำรวจทหารครูก็แล้วแต่ฮะพวกนั้นเสแสร้งฮะ มิฉะนั้นปรบมือให้คนที่เสแสร้งนะฮะ ถ้าเราอยากจะได้ประชาธิปไตยให้พี่น้องประชาชนที่แท้จริงเราต้องช่วยกันปลดแอก ถึงเราได้รับประชาธิปไตยจากนายกยิ่งลักษณ์แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมมิฉะนั้น เราอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ไม่ว่าทุกสีฮะต้องร่วมด้วยช่วยกันให้ปลดแอกช่วยกันต้องร่วมด้วยไม่ใช่ว่าแดงแท้แดงเทียม คราวก่อนเลือกตั้ง เราเรียกร้องรักหัวใจเดียวกันถึงโดนฆ่ายังถูกใจเย็ดว่าเราฆ่ากันเองคราวหน้ามัน ยึดอำนาจอีกมันก็จะฆ่าเราแดงแท้อยู่ข้างหน้า แดงเทียมอยู่ข้างหลังมิฉะนั้นขอเสียงคนที่รักเดียวใจเดียวอีกสักครั้งนะครับ ครับโชคดีนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะก็คงจะพูดแค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ
โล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  ผมพูดอะไรกับพี่เจ๋งแป๊บนึง โลโลโล อ่าพี่เจ๋งพี่เจ๋งครับ วันนี้ผลไม้ยี่สิบกิโลนะครับ ลองกองกับส้มอยากกินคนเดียวเดี๋ยวท้องเสีย แบ่งให้เพื่อนๆพี่เขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ